ชาวราศีพิจิก กับดาวศุกร์ย้ายราศีในวันที่ 2 กันยายน ถึงวันที่ 28 กันยายน พ.ศ. 2563 เป็นเวลาประมาณ 1 เดือน ชาวราศีพิจิก มีดาวศุกร์ครองอยู่2ภพ2เรือน คือดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวราศีพิจิก ซึ่งภพวินาศนั้นเกี่ยวข้องกับความผิดพลาดเสียหาย สิ่งที่ไม่คาดหมาย สิ่งที่ไม่คาดคิด ความผิดหวัง เสียใจ เป็นภพที่อยู่เบื้องหลัง ภพที่ต้องปิดบังซ่อนเร้น ภพแห่งความลับ ภพแห่งเรื่องลับๆ ภพแห่งสิ่งที่ไม่เปิดเผย ภพแห่งต่างประเทศ ภพแห่งการเดินทางไกล ส่งผลให้ชาวราศีพิจิก มักเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินและความรัก ในลักษณะที่ต้องปิดบังซ่อนเร้น เป็นความรักที่ไม่เปิดเผย รักแบบลับๆ รักที่บอกใครไม่ได้ รักบนเส้นทางสายหมอก รักหลอกรักลวง รักทางไกล รักกับคนทางไกล ชู้ทางใจ รักที่สถานะไม่ชัดเจน และชาวราศีพิจิก ยังมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ซึ่งภพปัตตนิเป็นภพคู่ครอง คู่รัก คู่ชีวิต คู่ธุรกิจ คู่สัญญา คู่ค้า ส่งผลให้ชาวราศีพิจิก มักมีคู่หน้าตาดี และมักประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจการค้า หรือการลงทุน โดยเฉพาะในเรื่องธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ งานทางไกล งานที่มองไม่เห็น งานที่จับต้องไม่ได้ หากต้องการที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องความรักและการเงิน ต้องเป็นไปแบบไม่เปิดเผย หรือเก็บไว้เป็นความลับ ในวันที่ 2 ถึงวันที่ 28 กันยายน ดาวศุกร์ย้ายจากราศีเมถุนไปยังราศีกรกฎ ซึ่งเป็นภพศุภะของชาวราศีพิจิก ภพศุภะเป็นภพแห่งความเจริญ ที่แปลว่าสูงขึ้น ดีขึ้น มากขึ้น ยิ่งขึ้น ราบรื่น สะดวกสบาย ภพแห่งความสำเร็จ ภพแห่งการเดินทางไกล ภพแห่งการอยู่ห่างไกลบ้านเกิดเมืองนอน สถานที่เกิด ภพแห่งการเดินทางค้างแรม การเดินทางท่องเที่ยว มักเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเครื่องรางของขลัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศหญิง สัญลักษณ์แห่งความดีงาม ความเลื่อมใสศรัทธา การบูชาเทพ การรู้จักคบหากับคนดีๆ ที่จะนำความสุขความสวัสดีมาให้ การพบรักทางไกล พบรักจากการเดินทาง พบรักจากต่างถิ่นต่างแดน ต่างชาติต่างภาษา ต่างมิติ การมีคู่ครองที่ดี มีหลักมีฐาน แต่งงานแล้วจะดี มีความสุข บางคนได้แต่งงานกับคนต่างชาติ หรือมีคู่แล้วต้องย้ายตามคู่ไปอยู่ต่างประเทศ มักเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางไกล ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ โคจรอยู่ในภพศุภะของชาวราศีพิจิก ในด้านดีนั้นจะส่งผลให้ชาวราศีพิจิกบางคนเป็นผู้โชคดีเป็นกรณีพิเศษ สิ่งที่เสียไปมักได้คืนมามากกว่าเดิม เรื่องที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีพิจิกบางคน ก็คือ ความยุ่งยากเดือดร้อน วุ่นวาย เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านาย ผู้บังคับบัญชา ผู้มีอำนาจเหนือกว่า ระวังเรื่องการมีเคราะห์กรรมในต่างถิ่นต่างแดน การถูกหลอกลวง การถูกทรยศหักหลัง การประสบอุบัติเหตุ และการเกิดเหตุที่ไม่คาดคิด